สวัสดีครับผมจะมาย้ายนักเตะนะครับจาก squad นักเตะตำนานนะฮะมา squad ไทยลีก ใช้ไทยลีกเป็นหลักนะครับอ่ะนะครับเราก็จะมาดูโปรแกรมก่อนว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับก็จะมี อาร์ ดี บี เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับจะใช้ควบคู่กัน นะฮะ อ่ะเราก็เข้ามาที่ อ่ะยี่สิบห้าก่อนนะฮะ เอาว่าตัวนี้จะดูนักเตะ ได้นะครับว่านักเตะตัวไหน ไอ ดี อะไรนะ ยี่สิบสี่นี่เมนูมันจะไม่ค่อยเหมือนกันครับแต่ว่าผมจะถนัดยี่สิบสี่ด้วย มากกว่ายี่สิบห้านะฮะอ่ะเราก็เข้ามา Squad ตำนานก่อนนะครับ ไปดู ว่า ไอ ดี นักเตะคนนั้น ไอ ดี อะไรนะครับ ใช้ควบคู่กันนะน่าจะเปิดประมาณหนึ่ง สองถึงสาม โปรแกรมเลยก็ อันนี้ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าหนึ่งก็คือเอาไว้แค่แค่ดูแค่แค่ดูแค่สองสองไม่ต้องทำอะไร แต่ที่ใช้จริงๆก็คือยี่สิบสี่นะครับ คือยี่สิบสี่เนาะ ถ้าเรา add นักเตะแบบนี้จะมันไม่ค่อย bug เท่าเราไป edit ในเกมนะฮะ ที่จริงผมจะ test ให้ อ่าหมดเลยนะเข้าไปในเกมอย่างนี้อย่างนั้นเพราะว่า ผมรู้แล้วว่าทำไมผมโหลด squad ไม่ได้เพราะของพี่น่าจะเป็น เวอร์ชันเก่า บวกผสมใหม่นะของผมมันเป็น mod ของผมใหม่หมดเลยทีนี้เป็นอัปเดตสิบเอ็ดเลย ทีนี้ของพี่น่าจะ rollback มาน่าจะ rollback โหลดเป็น patch เก่าคืนทางเจ้าของ patch ก็น่าจะทำแบบนั้นนะฮะ อ่าผมก็เลยเข้าโหลด squad ไม่ได้พอโหลดปั๊บ ค้างไว้พอโหลดปั๊บให้ลบมันให้ลบนะให้ลบไฟล์ก็คือมันบอกว่าเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันไม่ที่ไม่ตรงกันก็คือ อ่า mod ที่ผมใช้ run ไปพร้อมกันเนี่ยมันเป็นตัวใหม่หมดนะฮะก็เลยผมก็เลยไม่เปิด เข้าไปทำให้เสร็จนะครับอ่ะผมแค่จะสอนย้ายใน squad เฉย ใครเข้าไปในเกมเข้าไปดูว่ามันเข้าไหมนะครับในตัวเกมแล้วพี่ก็ไปเปลี่ยน manifest นะฮะหน้าปก แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะเปลี่ยนชื่อเป็นอยู่เนาะ นะครับใน Live Editor นั่นแหละกด เอฟ เก้า นะครับอ่ะตามนั้นนะฮะอันนี้เราเข้ามา squad ตำนานก่อนครับมาดู player นะครับว่า อ่า player คนนั้น อ่า เป็นใครนะฮะ อ่ะสมมติว่าพรีเมียร์ลีกนะครับเข้ามา เข้ามาพรีเมียร์ลีกเอ่อแมนยูก็ได้นะครับทีมไหนก็ได้เราคิดว่ามันอยู่ไหนเราเข้ามาดูนักเตะก่อนครับ ชื่อมันก็ไม่เป๊ะนะฮะอาจจะแบบอ่านยากแต่เรากดดูได้อย่างเช่นปอปอกปาอย่างเงี้ย นะฮะปอกปาก็กดปอกปาเราคิดว่าเป็นปอกปาถ้าไม่คิดเรา edit ดูก็ได้นะครับแต่อย่าไป save กันนั่นนี่ นะฮะเนี่ย ก็จะเห็นปอกปาเนี่ยหนึ่งเก้าห้าแปดหกสี่อย่างเงี้ย อ่าเราจะเอาป๊อกบาเข้าไปไทยลีกนะครับทีนี้ก็ไปยี่สิบสี่ทีนี้ เปิดยี่สิบห้าก่อนก็คือดูไว้ดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแต่ยี่สิบสี่นี่แหละคือเอาไว้ทำ นะฮะ แล้วก็เตรียมโฟลเดอร์ไว้ด้วยนะครับว่าจะแยกอะไรไว้ยังไงนะครับอ่ะในนี้เข้าไปที่ ไทยลีกนะครับ squad ไทยลีก เนาะ ของพี่มันเป็น squad ตัวเวอร์ชั่นเก่าผสมใหม่นะ มันก็เลย ต้องไปเลือก mod บางตัวใช้ไม่ได้บางตัวใช้ไม่ได้พอเราฝืนจะใช้ปุ๊บมันไม่เข้ากับ squad มันไม่เข้ากับ mod มันก็จะให้เราลบ squad ทิ้งเพื่อให้เริ่ม squad ใหม่นะที่ผม cap ให้ดูนั่นแหละ นะที่ผม cap ให้ดูคือผมก็ไม่เข้าไปในเกมคือแค่ทำแบบนี้ก็ได้แต่พี่เข้าถ้าพี่เข้าได้พี่เข้าไปเลยแล้วพี่ก็แต่ว่าพี่ต้องโหลด อ่า ไอ โหลด squad ตัวที่ผมอ่า ใช้พี่ใช้ squad ตัวเก่าอ่ะ squad ตัวเก่ากับพี่ก็จะใช้ squad ตำนานตัวไหนก็ได้พี่ทำแต่ทำตามเนี่ยแบบนี้ นะฮะทำตามแบบที่ผมทำ พี่จะใช้ไทยลีกมาอยู่กับตำนานก็ได้แต่ว่าตำนานอันนี้ก็แล้วแต่ ตรงนั้นแต่เราเอ้ยเราอยากได้โลโก้เราอยากได้ มีลีกไทยลีกด้วยถูกไหมอ่าลีกจีอ่าลีกหลายลีก ลีกเน้นลีกเอเชียลีกสิงคโปร์มาเลเซียนะครับ อ่าอ่าผมดูแล้วมันเพิ่มนักเตะโดยตรงไม่ได้มันต้องเข้าไปแทรกนักเตะที่ อ่าที่คิดว่าพี่ไม่ไม่ไม่ใช้แล้วอ่ะนะฮะ ที่พี่ที่พี่ไม่ใช้คือพี่ก็ มันเพิ่มไม่ได้ player มันเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันไม่มีผม add เข้าให้แล้วเนี่ย อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าไอตำนานมันผมเพิ่มเข้ามาได้ นะฮะเนี่ยฮะ ถ้าเป็นตำนานเนี่ย เออไอไอคอนหรือว่าแพทไอ squad ที่ผมทำ อย่างเงี้ย มันจะ ได้นะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นะฮะ กดออกไงวะเนี่ยอ่ะนี่ฮะ ตัวยี่ห้าผมไม่ค่อยคล่อง <laughs> นี่ฮะนี่ฮะดูฮะมันเราก็ add เนี่ยฮะศูนย์ศูนย์เนี่ยเขาวางไว้เลยเนี่ย เนี่ยฮะมันก็จะ add เข้าได้เลยถ้าผมก็พยายามแต่ว่า squad มันไม่ตรงกันไงอันนี้มันอัปเดตอันนึงอันนี้อีกอันนึง ผมก็จะเอาพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยเข้าไป add เรา add ได้เลยเราไม่ต้องไปแทรก ของพี่มันไม่ได้เนี่ยไทยลีกเนี่ยที่พี่เขาไม่ได้เพิ่มนักเตะไปให้เลย เนี่ย อ่าคือเขาต้องเพิ่มไว้ให้เรา เราอืมคือเขาจะทำ notepad นะเนี่ยฮะ notepad เนี่ยคือเขาจะทำ notepad ไว้ให้เรา อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู notepad ถ้าผม เหลือว่าอ่า save ไว้อยู่นะฮะนี่ครับประมาณนี้เนี่ย player ไหมเนี่ยเข้ามาเนี้ย Notepad เนี่ย เนี่ยนั่นตำนานมันจะมีเนี่ยเราเราก็ถ้าเป็นเวอร์ชันเดียวกันน่ะ ถ้าเราหรือคนละเวอร์ชันบางทีมันก็เข้ากันได้นะแล้วแต่คนทำ อ่าหรือเราก็ทดลองดูเอานะฮะนี่ฮะ ถ้าไม่มีนักเตะที่ยังไม่ได้ย้ายอ่ะอ่านักเตะยังไม่ได้สร้างมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบนี้คือมีหน้ามี ไอ ดี มีหน้ามีความสูงมีทีมมีอะไรอย่างเงี้ย อ่าในการยิงพลังอะไรเท่าไหร่เงี้ยนี่คือเราก๊อปมาทั้งหมดเนี่ยมาลงต่อกันเนี่ยมันก็ คือได้เลยนะครับอันนี้คือถ้ามันมีอย่างเงี้ย เนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย คือเราสามารถ edit นักเตะตัวใหม่เข้าได้เลยโดยไม่ต้องไปแทรก ทีนี้ของพี่มันแทรกไม่ได้มันเอ่ออ่ามันเพิ่มไม่ได้นะครับมันเพิ่มไม่ได้มันต้องแทรกนะครับอ่าเนาะ คือต้องแทรกอย่างเดียวเนี่ยฮะนะ อืมนะฮะเราต้องดูว่าอันดับแรกเราต้องดูว่าเราจะไปแทรกตัวไหน เออแทรกตัวไหนทีนี้ก็ เดี๋ยวต้อง ผมต้องไปดูก่อน ไอ ดี อ่ามันดูหลายต่อเกินไปฮะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ไปดูเอาแล้วกันนะฮะ อย่างเช่น อ่าเมื่อกี้ผมดูปอวักปาเนาะไม่พี่ต้องดูไทยลีกอีกด้วย อ่าพี่ต้องใช้ยี่สิบห้าเนี่ยเข้าไป squad ไทยลีกก่อนไปดูก่อนว่า ไอ ดี ไหนที่เราจะแทรกแทรกเนี่ยแหละมันยากตรงนี้แหละฮะ เราไม่รู้ว่า player คนนั้นน่ะ เป็นใคร <laughs> เราจะแทรกเราก็กลัว เออมัน มันมันแบบว่า มัน ไปเจอไปไปแทรกนักเตะเราชอบอีกเอออ่ะงั้นเราก็มาดู นะครับ มันเป็น squad ที่ มันคนละอัปเดตกันมันก็จะยากยากหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู เนี่ยใช้ยี่ห้าเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู แล้วเราก็จำ ไอ ดี ไว้อ่ะ save ไอ ดี ไว้ก็ได้กลัวเปิดเยอะงง นะฮะ อืมเราเข้ามาดูสักเรา add วันละสี่ห้าคนก็พอ นะครับอืม ไม่ต้องทำเยอะ เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นคนบอลมันคนละสไตล์กันแต่ถ้าเป็นตัวอัปเดตเดียวกันอะไรเดียวกันคือทำมาใหม่อย่างเช่นอัปเดต สิบ เอ็ดปุ๊บแล้วก็ทำ mod มาพร้อมกันสองฝา squad เนี้ยมันจะง่าย อ่ามันจะง่ายมันจะโอ้โหมันจะง่ายมากนะครับถ้าแบบนั้น อืมแต่อันนี้คือมันคนละไอ้ง่ายคือมันเป็นคนละเวอร์ชันอ่ะ มันคนละอัปเดตเออไม่ใช่คนละเวอร์ชันคือคนละอัปเดต มันก็ทำได้แหละถ้าเราค่อยๆ add เอานะครับค่อยๆ add เอาเอาตัวที่เราแบบอยากให้มีในเกมพอ อ่าไม่จำเป็นต้องอุ้ยหมดดึงมาหมดเงี้ยเพราะเราไม่ใช่เจ้าของไฟล์เจ้าของไฟล์ก็ทำ Notepad ไว้มันง่ายไงเนี่ย เขาทำที่ผมให้ดูอ่ะเจ้าของอ่าที่ว่าเป็น ไอ ดี เยอะๆนั่นแหละเขาทำไว้แล้วเขาก็ add เข้าในโปรแกรมนี้แหละ อ่า มันต้องเรียนพี่ต้องศึกษาอีกทีหนึ่งตรงนั้น ผมก็ทำได้ แต่ว่าคือถ้าเราทำของเราอ่ะ เองแต่แรกเริ่มทำหัดทำอ่ะมันง่าย มันมันก็จะเราก็จะเข้าใจในของเรา แต่ถ้าเราเอาของเขาไปแก้เนี่ย มันก็จะงงๆหน่อยนะครับ อ่านะค่อยๆฟังนะ แล้วก็รู้พอเรารู้เราก็ตัดอะไรที่ในคลิปที่คิดว่า ผมบอกไปแล้วมัน ตัดพวกอะไรไม่อันนี้เราก็เอ่อเหลือไว้แต่เราก็ทำอะไรที่มันสั้นๆ ง่ายๆ อ่านะครับ อ่าเมื่อกี้เรานี่เขาเข้ามาดูไทยลีกเนาะ player ไทยลีก เอ่อนี่ฮะ เราเข้ามาดูก่อนเนาะเราไม่มั่นใจ เราก็หาลีกไทยลีกนะฮะไอริโอให้รักไทยลีก เราไปดูก่อนว่าเราจะเอานักเตะคนไหน เอาทีมเล็กๆ คิดว่าทีมไหนอ่ะเล็กๆที่เรา อืม อะไรเงี้ยระยองเงี้ยหรือบุรีรัมย์ก็ได้อ่ะเราอยากให้นักเตะมันอยู่บุรีรัมย์เลยขี้เกียจย้าย อ่ะเราก็เข้าบุรีรัมย์อ่ะ ก็แล้วแต่ หรือว่าจะเอาทีมเล็กๆแล้วค่อยย้ายมา อ่านี่ฮะ เราดูว่านักเตะคนไหนที่ไอดีไหนที่เราว่าเราจะใช้บล็อกบาร์แทรกเลย เนี่ยพันษาอย่างเงี้ยอ่ะ อ่าพันษาพี่จำไว้เลยพันษาเนี่ยแคปไปเลย เนี่ยฮะพันษา อ่าเนี่ยฮะพันษาเราเอาเอาดับแรก อ่าพันษาก็เนี่ยฮะ นี่ฮะเราเราจำไว้เลยว่าไอดีนี้พันษา อ่า อันนี้คือผมออกเลยนะ พี่ค่อยไปทำ ไปดูเอง อันนี้แค่ดูเข้ามาดูนะยี่ห้านี่เข้าดูเลยไม่ไม่ต้อง save ไม่ต้องทำอะไร เข้ามาดูเฉยๆนะครับ ก็ ก็กดออกเลยก็ได้นะ อันนี้มันจะได้รีบ อัดให้เนาะเดี๋ยวจะพูดเยอะเดี๋ยวพี่จะงงนะฮะ อ่าอันนี้ยี่สิบสี่แล้วถ้าดูดูงงๆก็ดูนี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหรืออะไรนี่อันนี้ยี่สิบสี่คือเตรียมเราเราเตรียมไว้สิบอ่ะทีนี้เราได้ ไอ ดี มาเมื่อกี้ นะฮะ เราเข้าไปดูว่า รูปที่ save เราเนี่ย มัน ไอ ดี อะไรนะครับอ่ะหกสองสามห้าห้านี่ครับหกสองสามห้าห้า เราเข้าไปดูเลยทีนี้หกสองสามห้าห้า อ่ะเราจะเอาพันษานี่เอาบล็อกบาร์แทนพันษาอย่างเงี้ย อ่ะกดเนี่ยฮะเห็นแล้วเห็นไหมหกสามห้าห้านี่แหละคือพันษา เนี่ยฮะ เนี่ยพันษาเลยทีนี้ <coughs> เราต้องการที่จะให้นักเตะมัน อ่าครอบพวกพลังพวกอะไรทุกอย่าง player type อะไรโดยที่เราไม่ต้องไป edit เองในเกม เราต้องดึงไฟล์ของนักเตะตัวนั้นออกมาก่อนนะฮะ ทำยังไงก็เปิดยี่สิบสี่นะครับ เปิดยี่สิบสี่ เปิดเวอร์ชันยี่สิบสี่ขึ้นมานะครับ เปิดเวอร์เวอร์เวอร์ชันยี่สิบสี่นี่อย่าเพิ่งออกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีอีกอย่าง นะฮะมันต้องเข้าไปอีกอย่างเดี๋ยวอย่าแต่เราต้องห้ามลบรูปทิ้งนะ นะครับอ่าทีนี้เราก็เข้ายี่สิบสี่เหมือนกัน ก็เข้าอันเดิมแหละนะครับเข้าอันเดิมก็ อ่าไปแต่ว่าตอนนี้ไปอ่า squad ตำนานเนาะอ่า squad ตำนานทีนี้อ่านะฮะ squad ตำนาน อย่าสลับกันนะฮะเนี่ยเราต้องดูว่าอันไหนที่เราอ่าเข้า อันหลังมันจะอยู่เนี่ยฮะนี่ฮะมันจะอยู่อันหลังเห็นไหม อ่าไม่รู้ว่า Windows ใครเหมือนกันไหมนะแจ้งแบบนี้ไหมนะ Windows ผมเป็นแบบนี้นะอันเก่าจะอยู่อันนี้นะครับอ่าอันนี้อันนี้คือ patch ไทยลีก อันนี้คือ patch อ่านักเตะตำนานนะขออ่าแต่เป็นตัวโปรแกรม ยี่สิบสี่ นะ อาร์ ดี บี เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับเนี่ยฮะเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปหานะปอป๊อกบานะครับปอป๊อกบา ที่ยี่สิบห้าที่เราเปิดไว้นี่แหละเนี่ยปอป๊อกบานะ ปอป๊อกบาผมออกไปแล้วนะเมื่อกี้ ปอป๊อกบาก็อยู่แมนยู นะฮะ ปอกปลาอยู่แมนยูนะ อ่าหรือตัวไหนก็ได้แล้วแต่พี่นะพี่จะเอาตัวไหนดีเอ็นเข้าไปนะฮะ อ่านี่ฮะปอกปลาใช่ไหม พี่ก็อันที่สองก็คืออ่ะเนี่ยฮะที่เราเปิดมาเนาะเราก็หาปอกปลาก่อน มาก่อนนี่ฮะ ปอกปลาก่อน นี่ฮะ ปอปอกปลาก่อน เนี่ยฮะอันนี้แหละคือปอกปลาเนี่ยฮะ เฮ้ยใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง search หาใหม่ดู น่าจะใช่นะ หนึ่งเก้าห้าแปดหกสี่ อันนี้ไทยลีกหรือเปล่าแป๊บนึงไม่น่าใช่นะ เออต้องต้องนี้นะครับ อ่ะน่าจะตรงนี้แหละเพราะว่าในชื่อนี้แหละเนี่ยฮะ ไอคอนอ่ะหนึ่งเก้าแปดห้า อันนี้พรรษาเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างงนะฮะอย่างงง <laughs> ห้ามงงนะฮะ อ่าอันนี้ปอกปลานะปอกปลา นะฮะ เราก็ search นะครับก่อนที่ search เราก็ต้อง อ่ากดตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราไปอยู่ตรงนี้เห็นไหมเราไปอยู่ตำแหน่งอื่นไอเนี้ยภาคเสียงอะไรเงี้ย อ่าวันเกิดอะไรของนักเตะเรากดเห็นไหม ไม่ได้นะฮะเราต้องมา ตรงที่ ไอ ดี นะครับแล้วก็ ใส่อ่ะเนี่ยฮะเนี่ยป๊อกปลาแหละตรงน่าจะป๊อกปลาแหละเนี่ยแต่ทำไมชื่อไม่ตรงไม่รู้ฮะไม่เป็นไร ก็กด save นะ save player เอาเราทำโฟลเดอร์ไว้เลยนะโฟลเดอร์แบบ แบบไปเลยเนี่ยฮะ โฟลเดอร์ไว้เลยเนี่ย ขึ้น player อยู่โอเค นะครับ พี่ทำต่อพี่ไม่ออกก็ได้แต่ผมก็ ไม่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  เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับยังน่าจะยังไม่เสร็จนะเพราะว่าผม ก็จะมีลืมๆบ้างนะอ่ะ ทีนี้ เรากดมาไทยลีก นี่ฮะถ้าพี่งงๆว่ามันเป็นอันไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้ตัวไหนเนี่ยฮะขวามือนะบนขวามือเนี่ยอันนี้คือไทยลีกเนาะมันก็จะขึ้น squad อ่า ทีนี้ อันนี้คือพรรษาเนาะ อ่า พรรษาหกสองสามห้านะครับมาหก สองสามห้านี่ เห็นไหม ทีนี้ เรา อ่ะทีนี้เราเราแค่จะเราต้องจำอันนี้ไว้ นะครับเราต้องจำ อ่ะอ๋อไม่ต้องจำเนาะเราเราไม่เอาพรรษาเลยเนาะอ่าแต่เราจำแต่จำแค่ ไอ ดี ไว้ อ่าจำจำแค่ ไอ ดี ไว้พอ นะฮะนี่นี่ ไอ ดี อ่านี่นี่ ไอ ดี แค่นี้อันนี้นี่นี่ นี่ฮะเรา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 ต้องจำ ไอ ดี ไว้นะครับนี่นี่นี่อันนี้ไว้ นะครับอ่าทีนี้เราก็เปลี่ยนพรรษานี้เป็นปอปักปาไปเลยนะครับเราก็ อ่านี่ฮะ player แล้วก็โหลด player นะครับแทนเลยนะ อ่านี่ฮะนี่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 ไงที่เรามาหนึ่งเก้าห้าแปดหกสี่เนี่ย เฮ้ยเนี่ยฮะ รอก่อนครับ นี่ฮะ มาแล้วนี่คือปอกบา แต่ว่าเมื่อกี้เนาะผม อ่าผมผมบอกว่าอย่าอย่าอย่าให้ลบทำไมลบรู้ไหมถ้าลบปั๊บจะไปมั่วเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะเปลี่ยน ไอ ดี เป็น พรรษาแต่ว่าอันนี้คือป๊อกบาหมดเลย นะฮะ Player ไอ ดี คือเป็น เป็นป๊อกบาแต่ว่าทางนี้ก็คือเป็นเป็น อะไรเป็นเกี่ยวกับป๊อกบาหมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเลข ไอ ดี อ่าทีนี้แบบนี้ก็คือมีตัวตนแล้ว แต่ว่ายังไม่มีทีม ยังไม่เข้าบุรีรัมย์ เรามี status แล้วปอป๊อกบานะครับทีนี้เป็นป๊อกบาชัวร์แล้ว อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูใน อ่ายี่ห้าก็ได้เดี๋ยวผม save ก่อน นะฮะอ่าทีนี้เข้ามาทีมตรงนี้ทีมเนี่ย player list เนี่ย อีกทีหนึ่ง จำให้ได้นะเนี่ยฮะแล้วก็ก๊อปปี้อ่าเราก็ก๊อปแล้วแหละ อ่าอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้ามา เราก็ player ไอ ดี นะครับตรง player ไอ ดี แล้วก็ เนี่ยฮะ อ่าเนี่ยพรรษาดูนี่ นี่ก็คืออ่าตรงนี้ก็คือทีม อ่าเบอร์เท่าไหร่เนี่ยพี่จะแก้เบอร์ได้นี่ jersey number form อ่า อ่าตำแหน่ง ตำแหน่งผู้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ อ่านี่ player ไอ ดี ของพรรษา อันนี้ทีมนี่ฮะทีมนี้ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเห็นไหมหรือพี่จะตั้งเป็นแมนยูก็ได้ หรือพี่จะเอา ไปเอาทีมแบบ no name อ่ะพี่ไม่อยากเสียพรรษาพี่ไปเอาทีม no name ทีมอะไรก็ได้แล้วพี่ก็แปลงนักเตะคนนั้นเป็นพ็อกบานะครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับอันนี้อันนี้ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนี่แหละครับคือ อ่าอันนี้ก็คือเราไม่ต้องมาแก้อะไรทีนี้ ก็แต่เราก็มามาดูนี้นิดนึงมาดูนิดนึงว่ามันเบอร์อะไรแล้วเผื่อเราอยากเปลี่ยนเบอร์ขี้เกียจไปเปลี่ยนในเกมอ่าอันนี้เขียนกี่ทีม อ่าแต่เราถ้าเราใช้ตัวนักเตะแบบ นักเตะแบบไม่ดังไปทีมแปลกๆเราต้องมาแก้ตรงนี้ให้เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าเราอยากให้บ็อกบาร์ยูไนเต็ดนะฮะก็โอเคครับแค่นี้นะก็ก็เสร็จ นะบ็อกบาก็อยู่ในบุรีรัมย์แล้วนะครับก็ save นะ save เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับทีนี้ save เลย อ่ารอก่อนแป๊บนึงเนี่ยฮะก็คือเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ save แล้ว พรรษาไม่มีแล้วนะครับทีนี้พรรษาไม่มีแล้ว อ่าพรรษาคือกดออกนี่ผมกดออกหมดเฉยๆเพราะว่าผม จะ อ่าคือเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าพี่ไม่เสร็จพี่ก็จะเพิ่งกดออก <laughs> เออเช็คละเอียดก่อนเนาะ อ่านะฮะทีนี้ก็ไปดู squad ที่เรา save ไว้ อืม squad ที่เรา save ไว้นะทำสองอย่าง player กับ อ่าทีม player ไลท์นะฮะ นี่ฮะ save ไปแล้วเรามาเข้ามาดู อ่าป๊อกปาจะอยู่ในบุรีรัมย์ไหม นะฮะ ถ้าขึ้นในนี้ในนู้นก็ต้องขึ้นนะครับ ต้องทำสองอย่างนะ player กับ player อะไรงั้น มีตัวตนแต่แต่ลงทีมไม่ได้ มีชื่อแต่ว่าพี่เอาคลิกเข้าไปในแผนการเล่นไม่ได้ มีชื่อในทีมถ้าพี่ไม่ทำสองอย่างนี้ นะครับ ไม่งงนะ <laughs> ค่อยๆทำพี่เอาง่ายๆคือพี่ทำเล่นๆไปก่อน พี่สำรองข้อมูลไว้อย่าไปอย่าคือว่าพี่ทำผิดพลาดพี่ก็เอามาทำใหม่ได้อย่างเงี้ยเออ นะครับ ถ้า squad มันเป็นอัปเดตตัวเดียวกันน่ะมันจะง่ายกว่านี้ มันจะไม่ได้โอ้โหเปิดอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนี้ เออ หรือเราจะเอา squad ทั้งหมดไปใส่ squad อีกอันหนึ่งเลย ผมลองใส่ดูแล้วทำให้พี่ดูแล้วเอาแบบ squad ตำนานไปใส่ squad ไทยลีกเลย อ่าแล้วนั่นแหละแต่ว่ามันมันมันบอกว่าเวอร์ชันมันคนละเวอร์ชันนะฮะ <laughs> นั่นแหละคือ squad พี่อ่ะมันมันเขาทำมาสไตล์ของเขาแล้วไงเขาไม่ได้แบบแบ่ง กะว่าจะให้คนอื่นเอา squad เขาไปแก้ไขอ่ะ อ่าแต่ถ้าเป็น squad คนอื่นที่ผมใช้ทุกทุก squad น่ะเขาก็ทำได้หมดนะเขาจะแบ่งปันนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเจ้านี้เขา ทำซับซ้อนนะฮะอันนี้ทำซับซ้อน อ่ะทีนี้เราเข้าไปดูนะฮะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ อีโอไทยลีกครับ มาไหมปอกป่านะฮะ ชื่ออะไรนะ มันมันบางทีชื่อไม่ขึ้นนะครับเราต้อง search หา อ่าไม่ใช่ พรรษาคนไหนไม่รู้ไอ้ไม่ใช่พรรษาแล้วเป็นเป็น เอ่อเนซัส นะฮะ ไอ้ปอปาเนี่ยนะมาแล้วเห็นไหมนะ เนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยฮะอ่าพี่ไปเปลี่ยนชื่อนะหรือว่าพี่ชื่อนี้ไม่ ถ้าเป็นบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะแต่เวอร์ชันนะฮะแต่ว่าไปแก้ข้างในดีกว่าครับ อ่าไปแก้ข้างในดีกว่าก็จะมีนี่ไง ก็แก้ name ไปแก้ในเกมดีกว่าครับใน Live Editor ติดเลยนะครับ save squad ทับเลย อายุสิบแปดเงี้ยเราแก้นี้นี้ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่าพลังนี้มาหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเป็นของ ปอปอกปาหมดแล้วนะฮะไม่ไม่ไม่แนะนำให้แก้พลังแปดหกใช่ไหม นะฮะนี่ฮะ คืออะไรก็ช่างบล็อกบาร์หมดแล้วเนี่ย นะฮะทีมชาติอะไรคือหมดแล้วอะ แต่ไม่ต้องแก้ผมไม่ค่อยแนะนำให้แก้นะครับตรงนี้มันจะบางที squad กับ ดาวอ่าถ้าส่วนมากเขาแก้เนี่ยเขาจะแบบ อะไรใหม่หมดโปรแกรมใหม่ครบอัปเดตเรียบร้อยแล้วก็เป็น squad ตัวล่าสุดที่ตัวเกมปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายมันจะเออมันจะง่ายแบบนั้นแต่ถ้าเราแบบเอาเวอร์ชันเก่ามาแก้หรือเอาเวอร์ชันใหม่มาแก้เวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยมัน ผมไม่แนะนำให้ทำตรงนี้นะครับมันจะมั่วนะครับบางทีก็ติดบ้างบางทีก็ bug บ้างนะครับไปแก้ใน Live Editor เนาะกด เอฟ เก้า เราก็มาแล้วเข้าไปชื่อเข้าไปป๊อกปาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพิมพ์ว่าป๊อกปาเลยก็ได้หรือพิมพ์ถ้าพิมพ์ชื่อไม่เห็นถ้าไม่ขึ้นชื่อไปเป็นชื่อมั่วๆไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลยให้พี่พิมพ์ ไอ ดี นี่นะฮะกด เอฟ เก้า แล้วก็พี่ ไอ ดี ของปอป๊อกปาพิมพ์ ไอ ดี ตรงที่ค้นหาถึงจะเห็นถ้าพิมพ์ชื่อจะไม่เห็น อาจจะขึ้นพรรษาก็ได้อ่าอาจจะขึ้นชื่อเก่าเป็นชื่อพรรษา อ่านั่นแหละพี่ก็ไปแก้อ่า manifest นะครับแก้อะไรไปลองเข้าไปดูว่ามันอ่าผมจะอยากทำให้ดูอยู่แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ squad พี่มันเป็น อืมผมไม่แน่ใจว่าทำไม อืมเขาเป็น squad ที่อ่าซับซ้อนหน่อยนะฮะ อ่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือชัวร์ก็คือนี่ไงก็บล็อกบาร์เข้ามาใน squad แล้วนะครับโอเคนะนะครับประมาณนี้ก่อนเพราะว่าผมต้อง stream ด้วยนะครับโอเคครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับนะถ้าแต่ squad เรียบร้อยแต่ว่า เอ่อ ในเกมพี่ไปแก้ที่นึงนะครับไปแก้นิดนิดหน่อยๆนะครับก็บล็อกบาร์อยู่บุรีรัมย์แล้วตอนนี้ นะครับพี่จะทำตัวอื่นแบบนี้เอามาเพิ่มอีกอยากได้ตัวไหนโรนัลโด หรือเมสซี่หรืออะไรก็อะไรแล้วแต่โรนัลดินโญ่หรืออะไรพี่แคมเออร์อะไรพวกนี้นะครับ นะโอเคครับนะฮะมีอะไรก็ถามผมมาใหม่เนาะ